สวัสดีค่ะทุกคน กระสือเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใด ก็ยังไม่เป็นที่ทราบ ซึ่งคนสมัยโบราณมักจะเรียกว่า ผีลากไส้ เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรเนี่ย
เหมียวก็คนไม่มีหัวไงเฮ้
แล้วหัวของเขาหายไปอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย หวัดดีทุกคน นี่คือเกม Mini World Block Art อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยเด้อ ภาษาอะไรเนี่ยคุณตำรวจคะ ภาษาของผมนั่นแหละครับ วันนี้ผมจะทำอะไร จะไม่รู้ไหมเนี่ยคุณตำรวจ วันนี้กับผมจะมาตรวจหมู่บ้านแห่งนี้กับทุกคน เอาละค่ะทุกคน ที่นี่เนี่ยมีวัดด้วย เกม Mini World Block Art มีวัดหลวงพ่อคะ
อะไรโยม มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจา
หมู่บ้านของฉันถูกผีโจมตีค่ะหลวงพ่อ เมื่อคืนเลยค่ะเมื่อคืน ฉันตากผ้าเอาไว้ พอลุกขึ้นมาเก็บผ้าเท่านั้นแหละค่ะ ปรากฏว่าผ้าของฉัน
เหมียวเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าตากผ้าไว้ตอนกลางคืนผีกระสือจะมาเช็ดปากที่ผ้าของเรา
โอ้เรื่องมันเป็นอย่างนั้นเองเหรอโยม ว่าแต่อ้าวเฮ้ยโยมหายไปไหนกันล่ะเนี่ย อ้าวแล้วนี่โยมมาทำอะไรที่นี่อีกคน หรือว่าจะมาให้อาตมาปราบผี
ไม่ใช่ครับหลวงพ่อกับผมมาไหว้พระ
เข้าไปไหว้พระซะนะคุณตำรวจ
พี่ว่าเราให้คุณตำรวจไปช่วยปราบผีกระสือกันดีกว่าค่ะ เฮ้ยคุณตำรวจได้ยินถึงก็เป็นลมเลยเหรอ เอาละค่ะทุกคนนี่คือแมปที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากผีกระสือ แล้วดูกระสือนี่ดิ ไม่ต้องกลัวนะครับผมกั้งมันไว้แล้วเอาละผมจะมาปราบตัวที่เหลือโอ้ทุกคน นี่แบบนี้นะคะเราต้องหา สวิตช์นะคะทุกคนประมาณ10อันค่ะแล้วดูทุกคนในแบบนี้มันมีแต่ผีกระสือเต็มไปหมดเลย1 2 3 4 5 6โอ้นี่มันตัวอะไรกับเนี่ย <laughs> หนี วิ่งหนีแล้ว หลวงพ่อคะหลวงพ่อต้องช่วยฉันนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะอาตมาส่งตำรวจไปแล้ว
ว้าวคุณตำรวจ คุณตำรวจต้องปราบผีได้แน่ๆเลยค่ะ มาปราบผีอะไรกันเล่าตำรวจไม่ใช่หมอผีนะคะโอเคทุกคนเขาให้อาวุธเรามาด้วยนะคะเรามีดาบเอ๊ะอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีตัวอะไรอยู่ในบ้านก็ไม่รู้ทุกคนเต็มไปหมดเลยเฮ้ยออกไป ปิดประตูก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัย โอ้ยข้างนอกมีผีเพียบเลยค่ะโอเคเราต้องตามหาสิ่งของให้ครบ10ชิ้นนะคะเพื่อไปทำการเปิดประตูแล้วดูดิมันมีมากกว่า1,000ตัวเชื่อพี่มันเยอะมากค่ะ โอ้โหทุกคนพอเราได้อุปกรณ์มาแล้วนะคะเราก็เอามาติดตั้งที่ประตูเลยแล้วก็เปิดไปถึงบานสุดท้ายนะคะเพื่อที่ให้ถึงเส้นชัยเราถึงจะผ่านแมปนี้ไปได้ค่ะทุกคนแต่อันดับแรกเนี่ยเราต้องเอาชีวิตรอดจากพวกนี้ก่อนโอ้โหมันโผล่มาจากไหนเยอะแยะแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนในหมู่บ้านนี้นะคะพี่ซีคิดว่าประชากรที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ทุกคนเป็นผีกระสือหมดเลยค่ะเพราะว่าในแต่ละบ้านนะคะจะมีคนนอนแล้วก็ไม่มีหัวทั้งนั้นเลยคิดดูดิทุกคนถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านของเราอ่ะมีผีแบบนี้เต็มไปหมด เราเปิดบ้านเข้าไป แล้วเราเจอ คนที่เรารู้จักไม่มีหัวทุกคนจะทำยังไงคะ ถ้าเป็นพี่นะพี่ไม่อยู่หรอกพี่รีบวิ่งก่อนคนแรกเลยเอาล่ะเก็บ item เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหา item ต่อให้ครบก่อนโอ้โหทุกคนตรงด้านนู้นมีบ้านอยู่ตรงนู้นอีกเพียบเลยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะในบ้านเหรอ ในแต่ละบ้านแต่ละหลังอะมันก็จะไม่เหมือนกันนะเว้ยอ่ะได้มาทั้งหมด3อันแล้วนะคะพี่ซีคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ตรงอื่นนี่นะคะทุกคน ทุกคนตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างเลยค่ะนี่ไงมันเป็นสระน้ำค่ะทุกคนโอ้โหสระน้ำอย่างใหญ่แล้วที่สำคัญข้างใต้นั้นมันมีปลาอันตรายอยู่ด้วยแล้วก็กระสือบินลอยเต็มอ่างน้ำไปหมดเลยเนี่ยจะไปยังไงดีล่ะทีนี้โอเคหาวิธีการกันก่อนนะคะทุกคนทุกคนคิดว่าพี่ควรไปไงดีอะ พี่กระโดดข้ามใบบัวไปดีไหมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยผีมาผีมาใจเย็นใจเย็นกระโดดไปก่อนโอเคทุกคนเรายืนบนใบบัวได้นะคะจากนั้นพี่จะรีบเก็บ ได้มาแล้ว4อัน เอาละค่ะทุกคนเรานะคะก็จะนำทั้งหมดนะคะไปติดตั้งค่ะเมื่อกี้นี้เหมือนพี่ตายไปนะคะแล้วคันโยกของพี่เหมือนจะตกหายไป1อันด้วย ถ้าเกิดว่าเรานอนที่บ้านหลังไหนนะคะเราก็จะเป็นจุด save แล้วก็เกิดมาใหม่ที่บ้านหลังนั้นนั่นเองนะคะโอเคนี่ไงตกอยู่ตรงนี้เก็บก่อนเอาละมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะไปไหนจ้าคุณตำรวจ
โอ้ อย่ามายุ่งกับผม โอเคทุกคนรีบติดตั้งก่อนติดเลยแล้วก็เปิดไปก่อนนะคะทุกคนเวลาที่เรานะคะไปหาเราจะได้รู้ว่ามันมีกี่อันแล้วหุยกระสือเข้ามาได้เฉยหุยถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแบบนี้แล้วพี่จะเปิดประตูยังไงอะทุกคน โอเคมันไปแล้วทุกคนเปิดเลยนี่เปิดไปนะคะ ทั้งหมด4อันโอ้โหมันมีการขังกระสือไว้ข้างในนั่นอีกทุกคน อะไรกันเนี่ยโอ้โหแล้วมันมีตัวที่ยิงไฟเราต้องวิ่งไปหาน้ำค่ะแล้วก็รีบกินไก่ย่างโอ้โหเมื่อกี้พี่เอาไก่ย่างไปเก็บแล้วด้วยโอ้โหเกือบตายทุกคน เอาล่ะค่ะเราต้องฝ่าดงพวกนี้ไปนะคะเพื่อที่จะไปเอาอุปกรณ์ที่เหลือแต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นปะมันมีบ่อน้ำนะคะที่อยู่ตรงพื้นค่ะถ้าเกิดว่าเราโดนธนูไฟแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะวิ่งลงบ่อน้ำให้ไฟดับได้ไว้ทุกคน ต่อไป โอ้โหวิ่งไม่ทันตายหลายร้อยศพเลยนะเนี่ย โอเคพี่ save ไว้สักไกลเลยนะคะ และถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้นะคะทุกคนนี่เลยดาวน์โหลดเกมนะคะ Mini World Block Art เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เข้าไปเล่นได้ที่ map นี้เลยค่ะเขาชื่อ map ว่าแสงกระสือนะคะทุกคนซึ่งกระสือเนี่ยมีโคตรเยอะเยอะจริงหนีแทบไม่ทันเลยนะคะ มาเร็วมาเอาใจช่วยพี่ดีกว่าว่าพี่จะอยู่รอดหรือเปล่านะคะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าประตูของพี่จะเหลืออีกแค่ไม่กี่บานแล้วค่ะแต่ว่าพี่เพิ่งหาเจอแค่2อันเองนะทุกคน ไอ้หลังๆเนี่ยมันต้องคอยหลบไอ้เจ้าธนูที่มันคอยยิงเราค่ะแล้วเราต้องหาบ่อน้ำลงถ้าลงไม่ทันอ่ะทุกคนเราก็ตายแล้วดูตายแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราต้องหาไก่นะคะมากินแล้วค่ะพี่คิดว่านะคะพี่ต้องรอดดิมันไม่ยากเกินไปหรอกทุกคนแต่ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่า กระสือพวกนี้เนี่ยจะไม่สนใจเราเลยนะคะมันมีแค่บางตัวนะทุกคนที่วิ่งมาหาเราเนี่ย ดู มันทำ มันวิ่งมาหาเรานะคะแล้วมันก็ ไปแบบนี้อุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ามาดิ เฮ้ยผมกลัวนี่ใจเย็นใจเย็นภาษาอะไรเนี่ยสำเนียงอะไรบ้าบอที่สุดเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปใน ข้างในนี้ดีกว่านั่นไงใครยิงเนี่ย หยุด เฮ้ยพี่ลืมเอาไก่ออกมาทุกคนสวยแล้วเฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอเคทุกคนรอดตายโอ้โหทุกคนนี่เอาไก่ออกมาก่อน <laughs> กินไก่กินไก่เพิ่มเลือดนะคะทุกคนเขามีไก่มาให้ตอนเริ่มเกมนะคะเราสามารถกินเพื่อเพิ่มเลือดได้ค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ย อุ้ยพี่ต้องเดินแอบๆก่อนแล้วนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะโดนโจมตีได้ค่ะ โอเค เราน่าจะเก็บได้ใกล้ครบแล้วนะคะ เอ๊ะแล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ไอ้นี่เนี่ยมันโจมตีเราอีกแล้วทุกคนโอ้ยกินไก่กินไก่กินไก่โอเคทุกคนอุ้ยจะลงบ่อน้ำตรงนั้นพี่ก็กลัวมันโจมตีนะคะไม่เป็นไรค่ะเรารอดแล้วทุกคนโอเคโชคดีที่มีไก่ <laughs> แล้วมีหลายตัวด้วยนะทุกคน เฮ้ย น่ากลัวใจเย็นใจเย็นมาไปต่อเลยนะคะอุ้ย ตอนนี้เนี่ยพี่ต้องเดินแบบแอบๆก่อนนะคะทุกคน ตรงนี้พี่เข้าไปดูแล้วนะคะหาเจอเพิ่มอีกแค่2อันเท่านั้นเอง เอ๊ะมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยหรืออันนี้ไม่มีนะคะเราเก็บไปแล้วค่ะ มันเหลืออีกอันนึงทุกคนมันต้องปลดทั้งหมด10อันนะคะ นั่นไงมันมาอีกแล้วโอ๊ยใจเย็นเพื่อนโอ้ยเขายังชั่วกระโดดลงบ่อน้ำนะคะช่วยได้จริงๆทุกคน แล้วก็ไปหาอันสุดท้ายก่อนอย่าเพิ่งยิงได้ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ยสวยละสวยละสวยละเลื่อนรถเลื่อนรถโอ้ยไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นพี่ดูจนทั่วแล้วนะคะ ไม่มีนะคะทุกคน มาดูแถวๆนี้ก่อนเผื่อมีกล่องอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่มีนะคะ ตรงใต้บ้านไม่มีค่ะ เอ๊ะหรือว่ากล่องนี้ใช่ปะโอ้นี่ไงทุกคนมีกล่องอยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาไอเทม ไปติดที่ประตูเลย มันเหมือนเป็นคันโยกอะทุกคน คันโยกเปิดปิดประตู อ่ะเอาละลากมันใส่มาก่อน แล้วจากนั้นก็ติดตั้ง เหลืออีกแค่3บานเราก็จะผ่านแล้วทุกคน อ่ะเปิด โอเค อีก1บาน เปิด บานสุดท้ายหรือเปล่า เปิด และแล้วเราก็ชนะ ว้าว สุดยอด โอ้โห เป็น map ที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากเล่นนะคะ ดาวน์โหลดเล่นเกม แล้วก็เข้ามาเล่น map นี้กันเยอะๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้าง map นะคะทุกคน คราวหน้าพี่ซีจะมาเล่น map ไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จ้า จุ๊บจุ๊บใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ อยากเล่นเกม Mini World Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย แล้วเจอกันในเกม Mini World Block Art นะคะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย